ลองเครื่องครับลองเครื่องให้ลูกค้าดู
น้ำก่อน
ไหนตัวนี้
เออนี่ไหนอะไรผูกไว้
เชือกเชือกผูก
เชือกผูกคันเร่งกัน
ใจเย็นๆใจเข้าท้องลึกๆ
เออค่อยๆก็ได้ไม่ต้องรีบ
นี่นี่นี่สั้นๆนี่ก็พูกได้
เจ้าโลกนะครับรุนแรงเนาะ
เออแม่นแม่นเจ้าลูก
อืม
นี่ลูกโลก
นี่ครับ
เอาตาคอยดึงไว้
อ้าว
ตรงนี้สองคนเลย
ดึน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 
แรงขนาดยังว่าสตาร์ทได้แรงเลยเด้เนาะ
โอ้ย ผมทำเป็นทุกคน
สองทีติดแล้ว
เออรถลมรถลม
เอาที่ที่เรื่องไม่ติดหรอกเพราะมันจอดไว้นานมันต้องสองสามทีแหละ
เขาได้ปะล่ะ
ทำไมไม่นอนไอหมดไว้
มันต้องไล่ลมสัก
เนี่ยอะไรลมหน่อยๆกัน
โอ้ยมันจะหล่นเล่น
ฮะไม่ล้นหรอกไม่ล้นหรอกเดี๋ยวจับไว้อยู่
ลองขับดีๆอยู่งั้น นี่ครับผม
กระโดดบึ้ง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 เลย
ลองเครื่องครับลองเครื่อง เจ้าโลกรุ่น
อุ้ยไม่ใช่
ผม
รุ่นล่าสุด
คิดว่าจะเอาไปติดรถไอเต็นแล้วแต่ก่อนนะ
รุ่นเก่า
ไหนละมือหมุน
เอา
หายไปไหนล่ะ
นู่น
โอ้
เอากุญแจผมให้เอารัดจะรีบ
หายก็เปลี่ยนตอนนั้น
รถคันนั้นก็นอนอยู่นั่น
เสียงดีครับเสียงเสียงปั๊มดีนะ ติดทีเดียวติดเลยเนี่ย
โอ้
แรง แล้วเราตามมัน
เชือกบ